สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับเซบูมบอลเต็งเช่นเคยครับ กับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลจากประสบการณ์ตรงมากกว่า 20 ปี ใครเข้ามาครั้งแรกกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันอาทิตย์ที่ 26 มีนาคมครับ ยังคงอยู่ในช่วง FIFA Day นะฮะสำหรับฟุตบอลรอบคัดเลือกต่างๆ ตามทวีปต่างๆครับทั้งแอฟริกาแล้วก็ทางฝั่งของยุโรปด้วยนะฮะนอกจากนี้ก็ยังมีฟุตบอลกระชับมิตรมากมายครับที่เตะกันทั่วโลกไปอีกประมาณ 2-3 วันนะครับวันนี้ผมคัดมาให้ 6 คู่ครับผมที่น่าสนใจนะฮะ2ทุ่มตรงคาซัคสถานเปิดบ้านเจอกับเดนมาร์ก5ทุ่มครับมี 2 คู่อังกฤษเปิดบ้านเจอยูเครนแล้วก็สโลวีเนียเปิดบ้านเจอกับซานมาริโนครับและอีก 3 คู่เนี่ยเล่นในช่วง 1:45 นาทีลักเซมเบิร์กเปิดบ้านเจอโปรตุเกสมอลตาเปิดบ้านเจออิตาลีแล้วก็สโลวาเกียเปิดบ้านเจอกับบอสเนียเฮอร์เซโกวีนานะครับวันนี้ก็อยู่กันที่ทวีปยุโรปในฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกยาวๆไปเลยนะฝากไว้ด้วยนะครับก่อนจะไปฟังวิเคราะห์วิจารณ์กันกับ LINE แอดแอปบอล88นะครับทีเด็ดคัดเน้นๆเนียนๆเนี่ยจัดให้ทุกวันนะฮะนอกจากฟุตบอลแล้วยังมีบาสเกตบอล NBA แล้วก็แบดมินตันเป็นทีเด็ดของผมอีกด้วยนะฮะผมส่วนใหญ่ตามแล้วไม่ค่อยพลาดนะใครสนใจแอดมาได้ที่ LINE แอดเลยนะครับ คู่แรกเราไปกันที่กลุ่ม H นะครับคาซัคสถานเปิดบ้านเจอกับเดนมาร์กครับผมทั้งฝั่งคาซัคสถานเจ้าบ้านครับผลงาน4นัดหลังสุดพวกเขาแพ้รวดในทุกรายการนะครับล่าสุดนี่เพิ่งจะเปิดบ้านแพ้สโลเวเนียมาสดๆร้อนๆเลยนะฮะก่อนหน้านั้นก็มีอุ่นเครื่องแพ้ UAE แพ้อุซเบกิสถานแพ้อาเซอร์ไบจันนะครับส่วนใหญ่นี่เจอทีมระดับกลางค่อนล่างนะก็ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับส่วนเดนมาร์กเองครับ5นัดหลังสุดก็ใช่ว่าจะดีครับพวกเขาชนะ2เสมอ1แพ้2แต่นัดล่าสุดนี่เพิ่งจะเปิดบ้านถล่มฟินแลนด์มาได้สดๆร้อนนะฮะ3-1ผลงานในฟุตบอลโลกอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเสมอ1แพ้3ไปโดยทั้งคู่เจอกันมาเพียงแค่4ครั้งเท่านั้นนะครับนับตั้งแต่ที่คาซัคสถานย้ายไปอยู่ในทวีปยุโรปนะครับซึ่งเดนมาร์กก็สามารถเอาชนะได้ทุกครั้งไปนะฮะครั้งหลังสุดนี่ก็เมื่อ6ปีที่แล้วนะครับเดนมาร์กก็มาเอาชนะได้3-1นะครับในศึกฟุตบอลโลก รอบคัดเลือก 2018 คาซัคสถานชุดนี้นะครับผมแกนหลักผู้เล่นก็คือตัวที่เล่นลีกในประเทศนะครับส่วนมากจะมาจากสโมสรแอสตานาด้วยซ้ำไปนะฮะตัวที่ดังๆหน่อยแล้วก็เก่งๆหน่อยเนี่ยก็จะมีมักซิมโซโมโรดอฟนะครับแล้วก็อัสลันดาราบาเยฟนะคือเป็นกองกลางที่แบบเทคนิคค่อนข้างดีใช้ได้เลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นแกนหลักของทีมส่วนเดนมาร์กนี่จัดเต็มแน่นอนครับไม่ต้องสืบเลยฮะพวกมิเกลดัมสการ์ดปีแอร์เอมิลฮอยเบียคริสเตียนนอร์การ์ดนะฮะหรือว่ากองหน้าอย่างรามุสวินเทอร์ฮอยลันนะครับที่นัดล่าสุดเจอฟินแลนด์กดแฮตทริกไปก็น่าจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงในวันนี้นะครับรวมถึงผู้รักษาประตูกัปตันทีมอย่างแคสเปอร์ชไมเคิลด้วยนะฮะก็ทั้งฝั่งเดนมาร์กเองครับประสิทธิภาพนักเตะยังดูดีกว่านะฮะหลายตัว เป็นตัวที่เล่นกับทีมใหญ่ๆในยุโรปอย่างมากมายครับแถมโค้ชเก่งอีกด้วยนะแคสเปอร์ฮายูมันเนี่ยผมชอบนะฮะระบบค่อนข้างดีใช้ได้เลยทีเดียวซึ่งถ้าพูดจริงๆเนี่ยถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ไปต่อในฟุตบอลโลกครั้งที่ผ่านมานะครับแถมเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวจากรอบแรกแต่ทรงบอลเนี่ยก็ยังดูดีกว่าคาซัคสถานอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับระดับเดนมาร์กนี่คือระดับ top class อยู่แล้วคาซัคสถานเองนี่เป็นทีมที่อยู่ไกลถึงอันดับ 115 ของโลกเลยนะแถมผลงานในการเล่นฟุตบอลโลกหรือว่าฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือก 10 นัดหลังสุดครับคาซัคสถานยังไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับผลงานคือเสมอ 3 แล้วก็แพ้ 7 ถึงแม้ว่าในยูฟ่าเนชั่นลีกครับผมผลงานพวกเขาจะดีนะฮะเพราะว่าล่าสุดก็เป็นแชมป์กลุ่มนะครับแล้วก็เตรียมตัวเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีก B ในยูฟ่าเนชั่นลีกครั้งที่จะถึงนี้นะครับแต่การเจอกับทีมระดับโลกอย่างเดนมาร์กต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะห่างชั้นกันมากจริงๆครับแถมเกมรับของคาซัคสถานเองเนี่ยไม่ดีเอาซะเลยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมในบ้านนะครับพวกเขาเนี่ยไม่สามารถเก็บคลีนชีทได้ประมาณ 7 เกมติดต่อกันแล้วนะจากผลงานชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 4 นะครับผมอันนี้พูดถึงเฉพาะเกมเหย้าอย่างเดียวนะฮะก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเดนมาร์กเองเนี่ยถ้าเกิดเอาจริงๆน่าจะบุกมาเก็บ 3 แต้มจากคาซัคสถานได้แหละแต่ว่าจะยิงกี่ลูกเท่านั้นเองอันนี้คือประเด็นนะครับซึ่งอัตราต่อรองคู่นี้นะฮะคือราคาที่ผมมองว่ามันโอเคสุดแล้วก็ได้น้ำดูดีๆหน่อยก็น่าจะเป็นลูกครึ่งควบ2นะครับผมก็ยังมองว่าเดนมาร์กเนี่ยเกรดบอลยังดูดีกว่าคาซัคสถานพอสมควรนะฮะถ้าบี้กันไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยก็เชื่อว่าทีมดังจากแดนโคนมน่าจะสามารถยิงผ่านลูกที่ 2 ได้ในที่สุดนะครับคู่นี้ให้กัดฟันอยู่ต่อเดนมาร์กทีมเยือนราคาลูกครึ่งควบ2ครับ ถัดมาไปที่กลุ่ม C นะครับผมเวลา 5 ทุ่มตรงทีมชาติอังกฤษจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเครนนะครับเจอกันบ่อยนะฮะคู่นี้จะเตะกันที่เวมบลีย์นะครับในกรุงลอนดอนผลงานของอังกฤษนัดที่แล้วครับพวกเขาบุกไปชนะอิตาลีมาได้2-1ครับและ 5 นัดหลังสุดในทุกรายการมีแพ้แค่นัดเดียวครับคือในฟุตบอลโลกที่แพ้ต่อฝรั่งเศสไป1-2เท่านั้นที่เหลือคือชนะ 3 เสมอ 1 นะฮะขณะที่ทีมเยือนยูเครนครับตอนนี้ก็เนื่องด้วยสถานการณ์การสู้รบระหว่างยูเครนและรัสเซียทำให้นักเตะทีมชาติยูเครนเองเนี่ยต้องออกมาเก็บตัวอยู่ต่างประเทศครับฟุตบอลลีกก็ไม่สามารถทำการแข่งขันได้ก็อาจจะมีอุ่นเครื่องอะไรไปเรื่อยนะฮะผลงาน 5 นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 นะครับนะนัดล่าสุดนี่อุ่นเครื่องกับเบรนท์ฟอร์ดทีมสำรองเลยนะเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานี้เองหาทีมอุ่นเครื่องยากนะครับผมส่วนสถิติการเจอกันของทั้งคู่นะครับถ้าเอาแค่เฉพาะช่วงหลังๆจริงๆเลยนะมันนัดเดียวครับก็คืออังกฤษเนี่ย ชนะยูเครนไปได้นะครับผม 4-0 นะฮะในศึกฟุตบอล EURO 2020 ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ อันนี้คือครั้งหลังสุดที่เจอกันเลยนะ เพราะถ้าเกิดย้อนกลับไปอีกนี่ก็เป็น 10 ปีแล้วนะฮะและเหมือนเคยครับ อังกฤษก็ยังอุดมไปด้วยนักเตะคุณภาพมากมายนะครับผมก็อย่างแผงหลังก็น่าจะมาเป็นพวกแฮร์รี่แม็กควายจอห์นสโตนเบนชีเวลไคลวอลเกอร์อะไรพวกนี้นะครับผมกองกลางนี่มีทั้งดีแคลนไลท์แล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันแผงหน้าก็จะค้ำโดยแฮร์รี่เคนนะครับรวมถึงฟิลโฟเดนที่ช่วงหลังๆก็ฟอร์มเริ่มจะดีขึ้นมาบูกโยซาก้าครับกองหน้าอาร์เซนอลเองเนี่ยก็ฤดูกาลนี้ฮอตมากๆครับคือน่าอิจฉาอังกฤษนะช่วงนี้มีนักเตะดีๆให้เลือกสรรเพียบเลยฮะขณะที่ยูเครนครับนักเตะหลายๆคนเองเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะว่าไม่มีโอกาสได้เล่นกับสโมสรเลยนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะผลงานดีแค่ไหน ถ้าเอาแค่ตัวที่แบบดังๆหน่อยนะก็โอลิซานเดอร์ซินเชนโกนั่นแหละที่เล่นอยู่กับทางด้านของอาร์เซนอลณปัจจุบันนี้ครับแล้วก็มีทางด้านของวิตาลีมิโกเลนโกฮะแบ็กซ้ายของเอเวอร์ตันอีกรายหนึ่งผู้รักษาประตูก็จะเป็นอันเดรลูนินนะครับมือ 2 ของเรอัลมาดริดจริงๆตัวก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรครับแต่ว่าผมว่าด้วยสถานการณ์ทางการเมืองแหละมันทำให้ทีมของพวกเขาเนี่ยขาดสภาพความพร้อมไปมากเลยจริงๆแล้วการบุกมาเยือนอังกฤษที่เวมบลีย์ครับบอกเลยว่างานโคตรแข็งนะฮะอังกฤษนี่นัดล่าสุดที่เจออิตาลีนี่เล่นดีใช้ได้เลยนะดีเอาเรื่องเลยล่ะขณะที่ผลงานในฟุตบอลโลกก็ถือว่าดีมากๆนะครับถึงแม้ว่าจะตกแค่รอบ 16 ทีมสุดท้ายแต่การเจอกับฝรั่งเศสทีมแข็งโป๊กนะก็มันก็ตามทรงอยู่ละ Head to Head ของทั้งคู่นะครับอังกฤษดูดีกว่าจากการเจอกัน 8 ครั้งครับอังกฤษชนะไป 5 เสมอ 2 แล้วก็ยูเครนเอาชนะไปได้นัดเดียวเท่านั้นนะครับแล้วช่วงหลังๆนี่ไม่ต้องสืบเลยนะเรื่องสภาพทีมแล้วก็ความพร้อมของอังกฤษนี่ถือว่าดูดีกว่ายูเครนโขเลยทีเดียววันนี้ผมว่าอังกฤษคงระวังแค่ตัวเดียวนะฮะก็คือทางด้านของมิคาโลมูดิกนะครับผมกองกลางของเชลซีนะฮะที่เพิ่งสอยมาช่วงเปิดตลาดฤดูหนาวนะฮะในราคา 100 ล้านยูโรนะครับผมนอกนั้นผมว่าไม่น่าจะมีอะไรนะคือยูเครนเป็นทีมที่ดีครับแต่ว่าอังกฤษณนาทีนี้ยังดูดีกว่าแถมได้เล่นในเวมบลีย์ด้วยครับแกเรธ เซาธ์เกตเองก็อยากจะทำผลงานให้มันดีที่สุดนะเพราะว่าฟุตบอลโลกก็ผลงานไม่ได้เข้าตาอะไรมากมายนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าอังกฤษน่าจะใส่แหลกแหละแล้วดูแล้วน่าจะยิงเกินครับผมมองไว้ที่ประมาณ 3-4 ลูกด้วยซ้ำไปอันนี้ในความคิดของผมนะครับอัตราต่อรองก็ต่อมาแพงเหมือนกันเกือบจะ2ลูกเลยทีเดียวจริงๆมีราคา2ลูกให้เล่นด้วยแต่ว่าผมขออยู่ที่ราคาลูกครึ่งควบ2ดีกว่านะอยากจะลุ้น ลูกที่2กินครึ่งหูดีกว่านะเผื่อยิงไม่เยอะมากแบบที่คิดนะครับแต่ผมเชื่อว่า2ลูกมีแน่ๆนะคู่นี้อยู่ต่ออังกฤษเจ้าบ้านราคาลูกครึ่งควบ2นะครับอีกคู่หนึ่งเตะเวลา 5 ทุ่มเหมือนกันครับในกลุ่ม H สโลเวเนียเปิดบ้านเจอกับซานมาริโนนะครับ ฝั่งเจ้าบ้านสโลวีเนีย 5 นัดหลังสุดในทุกรายการพวกเขาชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครเลยนะฮะนัดล่าสุดในยูโรรอบคัดเลือกนะเมื่อ 3 วันก่อน พวกเขาก็เพิ่งบุกไปเอาชนะคาซัคสถานมาได้นะครับ2-1 ส่วนทางฝั่งซานมาริโนครับแน่นอนฮะพวกเขานี่เป็นทีมสมันน้อยแห่งยุโรปอยู่แล้วนะครับไม่ชนะใครมาประมาณโอ้โหผมว่าประมาณ 30-40 แมตช์ได้แล้วนะอันนี้พูดตรงๆเลยไล่ดูสถิตินี่โอ้โหไถจนนิ้วแทบกุดนะครับไม่เจอชนะแม้แต่แมตช์เดียวครับล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้นอร์เทิร์นไอร์แลนด์ไป0-2 ถ้านับเฉพาะในช่วง 10 ปีหลังสุดนะครับทั้งคู่เจอกันมาทั้งหมด 3 เกมนะครับเป็นสโลเวเนียที่เอาชนะไปได้ทุกนัดนะครับและไม่มีนัดไหนเลยฮะที่พวกเขาเสียประตูให้กับซานมาริโนนะฮะแถมยิงใส่ซานมาริโนด้วยค่าเฉลี่ยประตูที่ค่อนข้างสูงครับ 20 60 40 อะไรแบบเนี้ยนะฮะเจอกันทั้งหมดในประวัติศาสตร์เนี่ยประมาณ 5 เกมครับซานมาริโนยังไม่สามารถยิงสโลเวเนียได้เลยแม้แต่ลูกเดียวสโลเวเนียชุดนี้ครับผู้เล่นหลักๆก็จะเล่นอยู่ในลีกรองๆของยุโรปนะครับพวกลีกของกรีซลีกของออสเตรียอะไรพวกนี้นะฮะเห็นตัวที่พอจะมีชื่อชั้นหน่อยก็จะมีกองกลางอย่างเปตาสโตยานโนวิชนะครับผมที่เล่นอยู่กับเอมโปลีในศึกกันโชซีอาแล้วก็ผู้รักษาประตูแยนโอบลักนะครับของแอตเลติโกมาดริดนะแต่โดยรวมครับผมก็ยังดูดีกว่าซานมาริโนเยอะนะฝั่งซานมาริโนเองนี่ผมไม่รู้จักแม้แต่ตัวเดียวนะครับซึ่งนักเตะส่วนใหญ่เท่าที่ผมไปดูแล้วเนี่ยก็เล่นอยู่กับสโมสรในบ้านเกิดนะครับบางคนเนี่ยเป็นนักเตะแบบกึ่งอาชีพด้วยซ้ำไปครับไม่เคยเล่นฟุตบอลอาชีพเลยนะถึงเวลาเรียกติดทีมชาติก็ตามนั้นเลยนะไม่รู้ว่าอยู่ประเทศเขาทำอาชีพอะไรกันบ้างเหมือนกันความเป็นมืออาชีพของกีฬาฟุตบอลต้องบอกว่าสโลเวเนียยังมีมากกว่าเยอะพอสมควรเลยครับและนัดนี้พวกเขาได้เล่นในบ้านด้วยครับได้เปรียบเยอะฮะซึ่งแน่นอนครับชัยชนะมันจะอยู่ที่เจ้าบ้านแน่นอนนะแต่ว่ามันอยู่ที่จะยิงกี่ลูกเท่านั้นเองฝั่งซานมาริโนเนี่ยพวกเขามีอันดับ FIFA Ranking ไกลถึง 211 นะครับผมอันดับแย่กว่าทีมชาติไทยด้วยซ้ำไปและ 5 นัดหลังสุดเนี่ยในทุกรายการพวกเขายังยิงประตูไม่ได้เลยครับแถมเสียไปถึง 20 ประตูอีกต่างหากอันนี้คือมันค่อนข้างจะบ่งบอกถึงมาตรฐานฟุตบอลชัดเจนมากๆนะฮะซึ่งกลับกันครับทางฝั่งของสโลเวเนียเนี่ยอยู่อันดับที่ 62 ของโลกและช่วงหลังเองเนี่ยผลงานก็เริ่มดีขึ้นเป็นระยะนะครับผมเหมือนเป็นชุดที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมานะช่วงหนึ่งพวกเขาก็เป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งของยุโรปเลยทีเดียวแล้วก็ drop ไปนะครับตอนนี้เริ่มจะกลับมาใหม่ละการเจอกับซานมาริโนวันนี้เนี่ยคงต้องพิสูจน์กันหน่อยครับว่าพวกเขาเหมาะสมจริงๆนะครับที่จะเป็นทีมเกรด B บวกของยุโรปคู่นี้ราคาต่อรองผมเห็นราคาเดียวเลยครับคือ 4 ลูกนะครับผมแหมจะยิงถึงหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เนี่ยหลายคนเริ่มกังวลนะฮะคือถ้ากลัวซานมาริโนเนี่ยมาแบบอุดๆหน่อยเนี่ยอาจจะไม่สามารถยิงได้เยอะแบบที่คิดนะครับแล้วเท่าที่ดูเนี่ยหลังๆซานมาริโนเองก็ไม่ได้แพ้ขาดกระจุยกระจายอะไรเลยนะหนักสุดก็นู่นเลยครับผมที่แพ้อังกฤษ0-10นะครับผมเมื่อ 2 ปีที่แล้วก็คือฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนั่นแหละ ด้วยอัตราต่อรองมันแพงไปนิดนึงครับผมว่าสโลเวเนียไม่น่าจะยิงถึงฮะสุด max ก็แค่ 3 ลูกเท่านั้นเองนะครับ ไม่รู้จะยิงเยอะไปทำไมอ่ะในเมื่อ ฟุตบอลมันเป็นฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ด้วยนะครับ อาจจะต้องมีการหมุนเวียนตัวผู้เล่นเก็บตัวซะหน่อย เดี๋ยวต้องมีเตะอีกแมตช์หนึ่งนะ คู่นี้ผมขอชี้ให้รองซานมาริโนแล้วกันครับ ฟังดูแล้วอาจจะแปลกๆซะหน่อย แต่ผมว่าไม่น่าจะยิงถึงครับ เต็มที่แค่ 3 ลูกนะครับ คู่ต่อมาในกลุ่ม J ครับผมไปในช่วงตี 1:45 นาทีเลยครับลักเซมเบิร์กเปิดบ้านเจอกับโปรตุเกสนะครับผมเจ้าบ้านลักเซมเบิร์กถือว่าผลงานไม่ธรรมดานะครับ 5 นัดหลังสุดนะฮะต้องบอกว่า 6 นัดหลังสุดเลย พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยครับ แต่เป็นการเสมอไปถึง 5 เกมครับมีชนะแค่นัดเดียว คือเปิดบ้านชนะลิทัวเนีย 1-0 นะครับ 2 นัดหลังสุดเนี่ยจบลงด้วยการเสมอ 0-0 ต่อบัลแกเรีย แล้วก็สโลวาเกียในนัดล่าสุดนะฮะนี่บุกไปยันเสมอสโลวาเกียเลยนะขณะที่โปรตุเกสครับผม 5 นัดหลังสุดผลงานคละคละกันครับ ชนะ 3 แพ้ 2 นะฮะสลับกันมาเรื่อย แต่ล่าสุดเล่นในบ้านก็เพิ่งจะถล่มลิกเทนสไตน์ไป 4-0 นะครับ ทั้งคู่เจอกันเนี่ยในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเนี่ยโปรตุเกสยังไม่เคยแพ้ฮะแถมชนะทุกแมตช์อีกด้วย ล่าสุดเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปโปรตุเกสเปิดบ้านเอาชนะลักเซมเบิร์กไปได้ 5-0 นะครับแต่ต้องบอกนะครับว่าลักเซมเบิร์กชุดนี้ไม่ธรรมดานะครับ พอไปดูนักเตะหลายๆคนเนี่ยเล่นอยู่กับทีมใหญ่ๆเยอะนะครับผมยกตัวอย่างเช่นอย่างบอร์เกสซานเชสเนี่ยปีกซ้ายของทีมก็เล่นอยู่กับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัตนะครับมาเทสโอเซนนี่ก็เล่นอยู่กับ FC โคโลนเลนโดเบเรโรก็เล่นอยู่กับไมล์05และอีกตัวหนึ่งครับมาเทสโอเซนก็เล่นอยู่กับโบคุมนะครับนี่ 4 ตัวเนี่ยเล่นในบุนเดสลีกาหมดเลยนะยังไม่นับตัวอื่นครับที่เล่นในลีกยุโรปอีกหลายทีมเลยทีเดียวนะฮะอาจจะเป็นลีกระดับเกรด B ของยุโรปแต่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับแต่วันนี้เจอโปรตุเกสครับที่จัดชุดใหญ่สุดๆลงมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าสู้ลำบากนะฮะคริสเตียโนโรนัลโดบรูโน่เฟอร์นันเดสเจาเฟลิกนะฮะผมเบอร์นาร์โดซิวาเจากันเซโลพวกนี้เล่นดีหมดเลยครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เล่นดีด้วยนะที่เพิ่งจะเอาชนะลิกเทนสไตน์มาได้4-0นะครับผมแต่ยิงไม่ถึงแต้มต่อนะเจ็บใจว่ะซึ่งถ้าเอามาตรฐานนัดแค่เฉพาะที่ชนะลิกเทนสไตน์ล่าสุดเนี่ยมาเป็นตัววัดเนี่ยผมมองว่านัดนี้บุกไปเยือนลักเซมเบิร์กลำบากนะครับชุดนี้อย่างที่บอกไปลักเซมเบิร์กไม่ธรรมดานะฮะบุกไปยังเสมอสโลวาเกียได้เนี่ยถือว่ามีของเลยทีเดียวครับแล้วราคาต่อรองก็โอ้โหค่อนข้างแพงนะฮะนี่ขนาดบุกมาเยือนนี่ต่อเขา2ลูกควบ2ลูกครึ่งเลยนะ Head to Head ดูดีกว่าแหละไม่เถียงครับผมโปรตุเกสชนะ17นะฮะเสมอ1แล้วก็มีลักเซมเบิร์กเนี่ยมาชนะได้ครั้งหนึ่งด้วยไม่รู้ครั้งไหนนะฮะแต่เห็นว่านานมากๆแล้วตั้งแต่นู่นเลยครับปี 1961 นะครับก่อนผมเกิดด้วยซ้ำสำหรับอัตราต่อรอง 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง ถ้าเล่นอยู่ที่บ้านโปรตุเกสเนี่ยผมพอจะเชื่อใจได้นะครับ แต่นัดนี้ต้องบุกมาที่ลักเซมเบิร์กครับผมสภาพสนามสภาพอากาศลักเซมเบิร์กคุ้นเคยมากกว่านะฮะนักเตะหลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็นแค่ระดับเกรด B หรือว่าเกรด C เท่านั้นเองนะแต่ว่าก็ช่วงนี้ลักเซมเบิร์กเขาพัฒนาขึ้นมาเยอะมากๆครับการเจอกับลักเซมเบิร์กไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไปแล้วนะตอนนี้พวกเขาเป็นทีมที่แบบดูดีกว่าพวกหมู่เกาะเฟโรดูดีกว่าพวกซานมาริโนแล้วนะครับเป็นเกรดอีกเกรดหนึ่งนะเกรดประมาณพวกแบบดีกว่ามอลต้าด้วยซ้ำไปผมพูดเลยนะฮะวันนี้เล่นในบ้านครับผมเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะต่อกรกับโปรตุเกสได้อย่างสูสีนะโปรตุเกสเองถ้าไม่คมครับไม่น่าจะยิงได้เยอะสักเท่าไหร่นะฮะอาจจะแบบเฉือนๆแล้วเก็บ3คะแนนกลับไปนะครับอัตราต่อรอง2ลูกควบ2ลูกครึ่งคู่นี้ให้รองนะครับผมลุ้นนะว่าอาจจะโดนแค่ลูกเดียวหรืออาจจะโดนแค่2ลูกแล้วก็กินครึ่งหูไปครับ คู่ต่อมาในกลุ่ม C ครับเตะเวลาเดียวกัน 1:45 น.มอลต้าเปิดบ้านเจอกับอิตาลีครับฝั่งเจ้าบ้านมอลต้านัดล่าสุดพวกเขาเพิ่งบุกไปแพ้นอร์ทมาซิโดเนียมา1-2ครับ5นัดหลังสุดในทุกรายการชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้3นะฮะมีไปชนะอิสราเอลได้นัดหนึ่งในฟุตบอลกระชับมิตรช่วงเดือนกันยายนปีที่แล้วครับขณะที่อิตาลี5นัดหลังสุดชนะ3แพ้2ครับแต่2นัดหลังสุดคือแพ้รวดต่อออสเตรีย0-2ในฟุตบอลกระชับมิตรและล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้อังกฤษไป1-2นะฮะในฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกที่ผ่านไปนี่แหละเมื่อ3วันก่อนนะครับทั้งคู่เจอกันมาเนี่ยอิตาลีไม่เคยแพ้มอลต้าเลยครับและชนะได้ทุกครั้งอีกต่างหากนะฮะไม่มีสะดุดเสมอแม้แต่นัดเดียวครับแต่ส่วนใหญ่จะชนะแบบจุ๋มจิ๋มนะในช่วง 3-4 แมตช์ที่ผ่านมาครับผมล่าสุดก็ย้อนกลับไปเมื่อ7ปีที่แล้วนะครับในศึกฟุตบอลยูโร 2016 รอบคัดเลือกนะครับอิตาลีก็เปิดบ้านเอาชนะมอลต้าไปได้แค่1-0เท่านั้นเองผู้เล่นของอิตาลีที่ขนมาลุยศึกครั้งนี้นะครับก็พยายามจะเป็นชุดใหญ่ที่สุดแล้วนะฮะอย่างพวกวินเฟรดจินอนโตอะไรพวกนี้ก็ได้มีโอกาสมานะครับซันโดรโตนาลีมาโกวารัตติไบรอันคริสตันเต้นะฮะโกก็ได้เป็นดอนนารูม่ามาแต่นักเตะตัวที่แบบเป็นสตาร์ดังหลายๆคนก็เลิกเล่นไปแล้วนะ ซึ่งบางคนเนี่ยผมยังสงสัยด้วยซ้ำนะครับว่าอิตาลีเนี่ยหานักเตะติดทีมชาติยากขนาดนั้นเลยครับอย่างกองหน้าอย่างมาเตโอเรเตกุยนะฮะผมก็เล่นอยู่ในลีกอาร์เจนตินากับสโมสรติเกรผมก็ยังงงนะครับผมว่าติดทีมมาได้ไงวะเนี่ยในกันโชนี่มันไม่มีนักเตะอื่นแล้วใช่ไหมอะไรแบบนี้คือไม่ได้ว่าเขาไม่เก่งนะครับผมแต่คือมันเป็นอิตาลีที่หน้าตาแปลกประหลาดพอสมควรอ่ะหรืออาจจะมีการ rotation กันมากน้อยแค่ไหนก็ยังตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าสไตล์ของโรเบโตมันชินีเองเนี่ยไม่ได้ยิงกระจุยกระจายอยู่แล้วนะส่วนมากมักจะตีหัวแล้วก็เข้าบ้านนะครับฝั่งมอลต้าเจ้าบ้านเองนะครับผมนักเตะหลักๆเนี่ยก็จะเล่นอยู่ในลีกประเทศของตัวเองนะครับผมจะมีเด่นมาหน่อยก็คือกองหน้าอย่างเท็ดดี้เตอูมาครับที่เล่นอยู่ใน Royal Union Saint-Gilloise ของเบลเยียมนะครับซึ่งก็เล่นในรายการยูโรปาลีกด้วยเท่านั้นเองนะครับผมนอกนั้นตัวอื่นบอกตรงๆครับไม่รู้จักจริงๆฮะวันนี้จะเป็นการเจอกันระหว่างทีมที่มี FIFA Ranking 167 อย่างมอลตานะครับเจอกับอิตาลีที่มี FIFA Ranking อยู่ที่อันดับ 8 ครับแน่นอนครับเกรดบอลมันต่างกันเยอะมากๆจริงๆและอิตาลีเองเนี่ยเพิ่งจะแพ้อังกฤษมาคาบ้านตัวเองนัดล่าสุดด้วยนะฮะวันนี้ก็อาจจะต้องยิงเยอะๆชดเชยซะหน่อยอันนี้ในความคิดผมคิดอย่างนั้นนะแต่ก็ต้องวัดใจมันชินี่อีกทีแหละเขาชอบยิงน้อยๆแล้วตีหัวเข้าบ้านอ่ะมอลต้าเองก็ไม่ใช่ว่ากระจอกงอกง่อยนะครับผมก็ถือว่าเป็นทีมระดับเกรด C นะฮะที่ก็เหนียวเอาเรื่องเหมือนกันนะสังเกตได้ว่าพวกเขาแพ้ใครเนี่ยในช่วงประมาณ 10-20 นัดหลังสุดนะครับถ้าไม่นับนัดที่แพ้สโลวาเกียเลเทส0-6 กับแพ้โครเอเชีย 1-7 เนี่ยที่เหลือพวกเขาเนี่ยแพ้แบบเฉือนๆมาโดยตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะเจอใครก็ตามแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่เริ่มจะเหนียวขึ้นมาบ้างเหมือนกันนะครับผมไม่ใช่เป็นทีมที่โดนยิงเละเทะกระจุยกระจายอะไรเหมือนเมื่อก่อนแล้วล่ะอิตาลีมานัดนี้ต่อค่อนข้างแพงครับผมคิดในใจว่าลูกกว่าๆนะฮะโอ้โหเปิดมาที่2ลูกครึ่งนะอันนี้คือราคากลางนะครับผมว่าไม่น่ายิงถึงว่ะเอาจริงๆนะครับเต็มที่ก็2ลูกพอดีคำอ่ะมอลต้าเล่นในบ้านมันต้องมีดีอะไรบ้างแหละเนาะแล้วช่วงหลังๆเขาก็เริ่มพัฒนาขึ้นมาบ้างนะหลายทีมในยุโรปที่เป็นทีมระดับแบบเล็กๆเกรด C อะไรแบบเนี้ยผมเชื่อว่าวันนี้อิตาลีไม่ชนะขาดนะครับนะแนะนำให้รองมอลต้าเจ้าบ้านราคา2ลูกครึ่งแล้วกันนะครับ และคู่สุดท้ายนะครับผมไปที่กลุ่ม J ครับเวลา 01:45 น.เช่นกันฮะสโลวาเกียเปิดบ้านเจอกับบอสเนียเฮอร์เซโกวีนานะครับทั้งฝั่งสโลวาเกียครับนัดล่าสุดฟอร์มไม่ดีนะเล่นในบ้านเสมอกันลักเซมเบิร์กไป0-0 ขณะที่บอสเนียครับนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเล่นในบ้านแล้วก็เอาชนะไอซ์แลนด์ไปได้3-0นะครับผลงานของสโลวาเกีย6นัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยฮะจากการเสมอ4และแพ้2ขณะที่บอสเนียครับ5นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะ3เสมอ1แล้วก็แพ้1นะฮะผลงานถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมแต่ว่าเกมเยือนบอสเนียอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ครับ5เกมเยือนหลังสุดพวกเขายังไม่ชนะใครเลยนะฮะเสมอ3แพ้2ขณะที่สโลวาเกียเองเนี่ยเกมเหย้า5นัดหลังสุดก็ไม่ชนะใครเช่นกันครับเสมอ3แพ้2เหมือนกันเลยนะฮะวันนี้น่าสนใจครับผมเป็นทีมที่ฟอร์มไม่ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับผมเจอกันวันนี้ผลมันจะเป็นยังไงซึ่งสโลวาเกียชุดนี้เนี่ยดาราแบบว่าซูเปอร์สตาร์เนี่ยไม่มีแล้วนะครับแต่มีนักเตะที่อาจจะแบบเล่นอยู่ในทีมใหญ่ๆอยู่บ้างนะยกตัวอย่างเช่นอย่าง ผู้รักษาประตูครับก็มาตินดูบราฟกานะของนิวคาสเซิลนะฮะแล้วก็มีสตานิสลาฟโลบอตกาที่เล่นให้กับนาโปลีนะครับรวมไปถึงอันเดรสดูดาด้วยที่เล่นอยู่ในกันโชซีเรียอิตาลีกับสโมสรเวโรนาส่วนแผงเกมรุกกองหน้าเนี่ยตั้งแต่หมดยุคมาเร็กฮัมซิกไปก็ยังไม่มีใครขึ้นมาทดแทนได้นะกับสโลวาเกีย ทีมเยือนบอสเนียเฮอร์เซโกวีนานะครับผมก็จะมีนักเตะที่เรารู้จักกัน 1 คนแน่ๆแหละก็คือเอดินเชโกนะครับนอกนั้นส่วนใหญ่ก็จะกระจายเล่นอยู่ตามลีกยุโรปนะครับผมในทีมระดับ B นะฮะมีตัวหนึ่งที่แบบดูดีเลยก็จะมีราเดครูนิชนะครับผมเพิ่งรู้นะว่านี่นักเตะบอสเนียนะเล่นอยู่กับ AC มิลานนะฮะตัวนี้ไม่ธรรมดาครับคือต้องบอกกันว่าบอสเนียเนี่ยอัปเกรดมาตรฐานทีมชาติของพวกเขาขึ้นมาเยอะมากๆในช่วงประมาณ10 ปีหลังสุดนะครับผมขนาดนัดนี้เนี่ยบุกมาเยือนสโลวาเกียคิดดูแล้วกันว่าอัตราต่อรองที่ทางบ่อนเมืองนอกเปิดมานะครับนี่บุกมาเยือนนะฮะราคาเสมอนะครับผมแล้วก็มีราคาบอสเนียต่อปอกับสโลวาเกียต่อปอด้วยนะยุคนี้สโลวาเกียไม่ดีครับผมไม่เชื่อน้ำยาพวกเขาเท่าไหร่ต่อให้เล่นในบ้านก็ตามครับบอสเนียเนี่ยกำลังขาขึ้นกราฟกำลังขึ้นนะฮะขณะที่สโลวาเกียเองช่วงนี้ฟอร์มไม่ดีครับอย่างที่บอกไป5นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขายังไม่ชนะใครเลยนะกุนซือฟรานเชสโกคาโซน่านะครับผมก็ต้องทำกันบ้านกันหนักเหมือนกันการที่ได้เล่นในบ้านครับก็ถือว่าได้เปรียบในเรื่องของสภาพแวดล้อมฮะแต่ว่าบอสเนียเองก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆเลยครับแล้วก็ช่วงหลังนี่แข็งแบบผิดหูผิดตาเลยผมว่าเกมมาเยือนนัดนี้เนี่ยบอสเนียน่าจะสูสีกับสโลวาเกียนะครับผมสโลวาเกียผมไม่ค่อยชอบทรงบอลในช่วงนี้เท่าไหร่นะเล่นแล้วมันไม่ดุดันเลยครับผมคือปกติทีมพวกสโลวาเกียโครเอเชียพวกนี้ระบบก็จะดีนะฮะแต่ผมดูสโลวาเกียเล่นหน้าสุดนี่เหมือนต่างคนต่างเล่นอ่ะไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่ครับบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาเองเนี่ยเป็นช่วงที่นักเตะหลายคนเนี่ยอยู่ในช่วงพีคนะครับผมมองว่าสู้สโลวาเกียได้ครับวันนี้ครับอาจจริงๆมองถึงการบุกมาเก็บ3แต้มด้วยซ้ำไป ค่อนข้างมั่นใจครับว่าทางฝั่งของบอสเนียจะไม่แพ้สโลวาเกียในค่ำคืนนี้นะครับอัตราต่อรองเล่นราคา ถ้าผมเล่นนะเอาเล่นราคาสโลวาเกียต่อปปดีกว่าแล้วเราก็รองทางด้านของบอสเนียนะครับลุ้นกินครึ่งได้อยู่นะฮะเสียน้ำนิดนึงนะกันนะคู่นี้อยู่รองบอสเนียราคาปปครับเรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง6คู่ในวันนี้นะครับผมทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมไปฟังย้อนในคลิปนะครับ คู่แรกครับอยู่ต่อเดนมาร์กทีมเยือนลูกครึ่งควบ2คู่ที่2อยู่ต่ออังกฤษเจ้าบ้านราคาลูกครึ่งควบ2ครับคู่ที่3อยู่รองซานมาริโนทีมเยือนราคา4ลูกคู่ที่4อยู่รองลักเซมเบิร์กครับราคา2ควบ2ครึ่งคู่ที่5อยู่รองมอลตาราคา2ครึ่งและคู่สุดท้ายอยู่รองบอสเนียทีมเยือนราคาปอปอนะครับอันนี้ก็ว่ากันด้วยหลักสถิติและความน่าจะเป็นล้วนๆนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานว่าเป็นยังไงกันนะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ LINE @บอม88นะครับผมอยากพูดคุยเรื่องฟุตบอลหรือว่าเรื่องกีฬาทีเด็ดฟุตบอลทีเด็ดแบดมินตันทีเด็ดกีฬาต่างๆนะครับผมสามารถพูดคุยกับผมได้ใน LINE แอดนี้นะครับแอดมาไม่ผิดหวังแน่นอนฮะ